ตรงโป่งมันดิ
Grenade going out! Today's a good.
แต่ป้อมปืนไม่ได้ตั้งนะป้อมปืนตั้งข้างในด้วย
ไม่
End of the line, creep.
ที่ยิงด้านซ้าย ลิกลิกเกอร์ลิกเกอร์ลิกเกอร์
โอ้โหตอนนั้นน่ะ
What makes you think he can?
อ่า Battle of
Battle Royale ไง
Royal แมว
นี่มันบอกในซัดนะเนี่ยมันบอกว่าแวนแวนแวนเนี่ยนะแวนแวน
ไหนแวน
ยังไง
ไหน
นาตาย่าแวนเนี่ยบัตเตอร์ไฟนาตาย่าแวน
จะฝ่ายก็เฮียแล้ว
Full Doctor Petrova. Stay behind us.
โอเคเรามาแล้ว
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
ที่นี่ รัสเซีย Come on here.
สงครามเย็น
เราอยู่ใจกลางเมือง
เราไปอยู่สงครามเย็น
ไม่ไม่ไม่
เราจะเป็นโซเวียต
Quiet.
เออ
We can sneak through.
หน่วยรบโซเวียต
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งช้าๆก็ได้
เราจะไปถล่มนาซีกัน
We don't know what we're up against here.
We are not alone.
How do we open this?
เปิด
I got it.
เปิดอะไรเราไม่เข้ามากันนะ
เอา
มันต้องรอผู้หญิงนี่ก่อนเนี่ย นาตาชาเนี่ยต้องรอนาตาชาก่อน
ชา
นาตาชาเรามันนอฟไว้เรามันนอฟไว้
ตายไปแล้ว
I showed only blueprints for the mission.
Would have been helpful to know what we're up against.
Let's go let's go let's go
เข้าด้วยนะระวังนะ
I don't think we're alone.
หลังด้วยหลังด้วย
Follow the tracks. There is a parallel tunnel. I see it.
โว้โว้โว้ได้ยินเสียงอะไรด้วยแหละ
ตรงนี้มีระเบิด
มาแล้ว
End of the line, creep.
โอ้ต้องรีบ
เฮ้ยแก๊สโดนแก๊สโดนแก๊ส
ไม่ต้องไอไม่ต้องไอไม่ต้องร้อง
เคลียร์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 
ไปไปไปค่อยๆเดินไป
So much promise wasted.
It could end up saving the city.
There's darkness in this place.
มีป้อมปืนนะ น่าจะ
Something
ได้สู้
unsettling.
The main bunker door should be back here. The system is designed to be opened from the inside.
โอเคมีปืน มีปืนด้วย
มี มีตัวร้องมีตัวร้อง
Someone take the high ground. Cover Doctor Petrova. I'm reloading.
ยังไม่ตั้งป้อมปืนเลย
ตั้งดิ ตั้งดิ ตั้งก่อนเลย
เดี๋ยวหาทำเลก่อน
I found a defense kit.
โอเคมีป้อมปืน หาทำเลกัน
All guns on the ball!
ตั้งบนอันหนึ่งนะ ผมตั้งแล้วข้างบนสองอันทั้งหมดอะ
Hey, watch your shots!
Reloading!
โอเคนะ พร้อมนะ เอาแล้วจังหวะนี้เราต้องคุ้มครองนาตาชา
นี่ราชาโรมานอฟคุณต้องเดินดีๆบ้างอะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งหยิบของนะคุณจะเอาระเบิดมาปา
เดี๋ยวผมไปขึ้นป้อมปืนให้สองอัน
Rest in peace.
โอ้มีตัวร้องอีกแล้ว
เฮ้ยไม่มีใครช่วยเลยว่ะข้างบนอ่ะพี่เต๋ายืนป้อมปืนอีกอันหนึ่งดิคนละอันดิ
อ่ะ
ไม่มีใครช่วยก็เฮียแล้วอยู่กันสามคนเลย
ไม่ใช่บอร์ดมันไม่
I'm reloading.
มันยิงป้อมไม่ได้ไงเรื่องเรื่องอ่ะ
Somebody kill that screamer!
ไอ้แม่งร้องไงวะอ่าโอโอเห็นละเห็นตัวร้องละ
เดี๋ยวฝั่งนี้ผมจัดการเอง
Screamer! Look out! Creeper!
หลบกระสุนด้วยเร็วๆน้องเปิดประตูเร็วๆหน่อยนี่รอไม่ไหวละ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
Reloading!
เสียงคุ้น
นี่อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วตายตายตายเออเราต้องลงไปข้างล่างปะเนี่ย
ลงมาดิ
สิบแปดวิแล้วสิบเจ็ดวิแล้วเดี๋ยวรอก่อนคุมกันก่อน
ๆเด็กๆประตูเปิดยังพี่
ยังยังยังน่าจะเปิดละหกวิ
คุมกันให้ด้วย
โอเคเปิดละ Come on
เครื่องบอลเฮีย
The door's open. Come with me.
โอ้แป๊บนึงนะ
Okay.
อุ้ย
That's it. All clear.
เอส จี ไม่เรียงเลย
Forgive us, Father.
ขนาดแต่งเต็มแล้วเนี่ย ไปไปเข้ามา
โจไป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  go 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 go
Everybody inside. Close the door behind us.
เข้ามาสิ
เข้ามาดิคุณหมอวสันต์
ไปที่
ไม่มึงอะพวกมึงเข้ามาดิ
ผมรอไงผมรอยิงให้ไง
ไม่ต้องรอบอท
ไม่ผมรอหมอวสันต์เนี่ยกดดีข้างหลังพี่อ่ะ
The guns have been modified to identify the heat signature of the infected.
เดินไปกด E เลยนะ กด E ในป้อมเลยให้มันช่วยยิง
Do love technology.
I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here.
ไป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 
go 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 go
Opening the hatch.
เอาละ ถึงแหล่งแล้ว
Doctor Petrova, this nerve agent, a cholinesterase inhibitor.
ในโรงแรมล่างล่ะคน คุณหมอ
More effective than V X. It'll work. The cooling tower.
อย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมัน
Amazing.
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
Take out the gun! There are more ahead. Nobody expected a rescue.
เฮียตกใจหมด
All of this simply for revenge. That was the intention. The idea is to repurpose. There is a button for a lift at the end of the catwalk.
เหมือนจะมีโจทย์อยู่ข้างหลัง
You need to get on it.
ไอพี่ปืนไฟนะเจอปืนไฟนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Watch your fire!
I'm reloading!
มาครับมามามา
My God, I'm... Stop shooting!
Something's wrong.
อุ้ยไฟลุกไฟลุก
I called the lift.
คนไฟลุก
Take out this creep!
ตรงนี้ตรงนี้มาลิฟต์ตรงนี้
มีกล่องยานะกล่องยา
เออเดี๋ยวกูไปเก็บ
Where's the goddamn lift?
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์ you know man โอ้ลงมาช้า
Reloading.
อืมเป๋โหด
กลับมากลับมา
I see an infector.
ขึ้นมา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 
มาเร็วมาเร็ว
It's a screamer!
กดกด
We've got auto turrets in here!
เร็วเร็วดิเร็วเร็วดิ ไม่มากันเลย
มาดิมาดิ โว้โว้
Watch your fire! Mutta!
ไปไปไป
หมอ
วิ่งไม่ไหวแล้วเหนื่อย
เดินมาเดินมาเดินมาไม่ได้วิ่ง
Reloading!
Back in the cooling tower.
ข้างบน ใครแม่งยังยิงอยู่เลยวะ อ้าวทำไม
บอดเนี่ย
มันให้กูเดินไปเนี่ย
บอทนี่ช้าดีหายเลยบอท
เดินเดินกลับเฉย
เฮ้ยมันให้เดินกลับเฉยอ่ะ
เออ เออทำไมเป็นไงวะ
เดินกลับไปไหนของพี่วะเนี่ย
Goddamn glass is shattering!
ไม่ได้เดินกลับ
ไม่ได้เดินกลับเนี่ยวะเออ
จัดการ
รอด้วยหมดแรง
บอกให้ออกกำลังกายไง
So many dead.
ไม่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 
เอา แฮกระบบดิ
เรียบร้อย
This door will barely slow them down.
เจเดียไง
ลมควันลมควันลมควัน
ว่ามันสารพิษไงปล่อยสารพิษได้ไง
The
เดี๋ยวมันจะกลายมาเป็นคนละ
At least we know it works.
มันไม่เป็นคนหรอกมันก็จะตาย
ไปโจไปโจ
มันเป็นสารฆ่าซอมบี้โดยเฉพาะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นสัตว์ไม่ต้องเล่น
I'm reloading!
กระสุนหมดแล้วนะเอ้
Epicenter of death.
ย
กูรู้เลย
ดีอ่ะ
ตรงเนี้ย
ต้องได้แคมป์เฮ้ย
No expense was
เอ็ม เอ็ม ซี ว่ะเรียบร้อย
หาป้อมก่อนอย่าเพิ่งกดนะ
กดยาก่อน
This will definitely help.
นี่ไงป้อมปืนป้อมอัตโนมัติตัวนั้น เชีย
โหไม่ต้องแล้ว แม่งมาเลย แม่งมาแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหอะไรวะ
ห้าเวฟอ่ะ
เฮ้ยไวจัง ใครกดอ่ะ
อุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ไวเกิน
โอ้ตายละป้อมตั้งยังเนี่ย
โหบูมาว่ะ
นี่ไอ้บู เว็บแรก
Today is a good day.
เว็บแรกกันน้องๆอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังกูหลังกูช่วยช่วยช่วย
ไปพี่ข้างล่างว่ะ
เออปล่อยปล่อยพี่ยิงได้สบายสบาย
Reloading!
ไม่สบายแล้ว
Throwing a grenade! Rest in peace.
โอ้ไม่สบายแล้ว อ้ายซอมบี้หายไปเหมือนจะ
This is it!
นี่นี่นี่มันกำลังปีนพี่มันกำลังปีน เสียงเหมือนบู
I'm reloading! Ah! The bull is down.
เรียบร้อยกู
นี่มันกำลังปีนกำแพงอยู่
แตก
เลยป้อม ปืน
Today is a good day. Grenade go-
ป้อมปืนหมด
เติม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 
Reloading!
Don't stand a chance!
มันให้ไปทำอะไรเดี๋ยวห้าอันเนี่ยอ๋อ
ข้างบนข้างบนข้างบน
มันให้กดเหรอ error ไอ้เหี้ย error เฉยหายแล้วกดผิด
หลังเข้า
ทำไมตัวนี้บ้างยังเลย เค หนึ่ง K ไหนวะ A B C H
เอาปลดแล้วปลดแล้ว
กดยัง
ยังยังยังอีมันไม่ได้เลย
เดี๋ยว หา K ก่อน K อยู่ไหนวะ
หาอะไรนะ
K หนึ่ง K K หาเสา K อ๋อ กูเห็นละ อันนี้ K สอง
เนี่ยเควันอ่ะเนี่ยเควันไม่ใช่เออร์เลอร์
We got the bull!
ไม่กำลังปีนกำแพงอ่ะพี่
ซีสอง
เนี่ยซีสองอยู่กับผมเนี่ย
เดี๋ยวกดให้
พี่ไปแล้วไปแล้ว
Protect us.
แสดงว่ามึงกดผิดเลยเมื่อกี้นะ
That screamer is calling in more Zeds!
กดตรง
ผมผมกดแล้วซีสองอ่ะ
Here.
เราไปซีหนึ่งซีหนึ่ง
อืม โอ้ย
พี่ตัวร้องอยู่ไหนวะเนี่ย ตายปะ
ซีหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยพี่เขาเบอร์ผมหน่อยช่วยหน่อยดิ
Rest in peace.
จะเปิดป้อมปืน
เดี๋ยวกดเองกดเอง โอ้ย
เฮ้ย มันให้ไปไหนต่อ
อะไรต่ออ่ะ
เออยังไม่ยังไม่ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวกูกดเองเดี๋ยวกูกดเอง
K two.
เค ทู
Go.
อันนี้ เค วัน
Control your fire!
โอเค
I got it!
เรียบร้อย
เฮ้ยฝั่งนี้ปีนมาแล้ว
Throwing a grenade!
Watch your fire!
ตาย
It's valve B.
บีบีเสาบี
บรี เดี๋ยวนะพอเจอละ
I got it!
เรียบร้อยเหลืออีกอันเดียว
Reloading!
โอ้ย
K one.
สี่วันโอเค
Somebody!
โอเคกดละเรียบร้อย ต้องร้อง
The screamer is dead.
มันกำลังปีนกำแพงครับผม
ไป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 
เรียบร้อย
That's the final reactant. It's mixing.
แล้วใส่หน้ากากยัง
มาแล้วปล่อยสาร
That's a bursting charge. To expose the
ตัวนี้มา
ตายทั้ง เมือง
nerve agent into
ล้าง
แน่มึง
Moscow. Thanks to you,
มาตัวนี้มันช่วย ไง
in six months it'll be
นี่ไง
ฆ่า
safe to take
ตายดิ
เชื้อเอามา
the city back.
ตายไปดิ
ฆ่าเชื้อเลย เฮ้ยตัวนี้มันแก๊สของซีซ่าปะเนี่ย
ใช่ใช่ที่อยู่ในเรื่องนารูโตะ
ใช่จริง
เอโดอากุมากุเต
เบล
ปันปีด
ไอ้โตที่มันขี่เรือไงถ้าไม่ตายมันปล่อยพลังขึ้นเต่าเลย